รวมถึงลดภาวะโลกร้อนโดยการปั่นจักรยาน ตามที่หน่วยงานวิศวกรรมเพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม คณะวิศวกรรมศาสตร์เล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ จึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้น โดยขอรับการสนับสนุนจักรยานเก่าที่ชำรุดจากกองกิจการนักศึกษา เพื่อนำมาถ่ายทอดความรู้และฝึกทักษะให้กับนักศึกษาจิตอาสาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ นักเรียนจิตอาสาจากวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล ตลอดจนนักศึกษาที่เกี่ยวข้องทุกๆท่าน เพื่อทำให้จักรยานเก่านั้นได้กลับมาใช้งานได้ และส่งมอบให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในเขตพื้นที่ภาคใต้
เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวถึงกิจกรรม
ที่สร้างประโยชน์เพื่อสังคมและกล่าวเปิดพิธีส่งมอบจักรยานลำดับต่อไปครับกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากท่านรองศาสตราจารย์ดรธนภัทร วานิชานนท์นะครับ ที่ให้เกียรติเป็นอย่างสูงนะครับก็สละเวลาท่านก็ยุ่งอยู่นะครับขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณท่านคณาจารย์ผู้ร่วมโครงการทุกท่านนะกิจกรรมดีๆเนี้ยเนี่ยก็เล็กๆนะก็น่าจะเหมาะกับเด็กๆเขาก็แทนที่เราจะทิ้งไปหรือว่าจะขายไปนะเราก็นำมามอบให้กับคนที่ต้องการให้เด็กๆเขามีเอามาจักรยานเป็นพาหนะไปกับ
ได้มาร่วมงานของเราในวันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญท่านธนวรรณศรีอรุณเอี่ยมค่ะ ได้มากล่าวถึงความร่วมมือนะคะ ในกิจกรรมดีๆของเราวันนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนภัทร วณิชานนท์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ประธานในพิธีที่เคารพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤษดา อัศวสกุลเกียรติ รองคณบดีฝ่ายบริหารวิชาการและขับเคลื่อนนโยบายชี้นำสังคมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์ดรสุพรรณทิพย์ทิพากรหัวหน้ามหาวิทยาลัยมหิดลจัดโครงการพัฒนาจักรยานรีไซเคิลตามศาสตร์พระราชา เพื่อน้องๆโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในเขตพื้นที่ภาคใต้ขึ้นณคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้และฝึกทักษะให้กับนักเรียนจิตอาสาจากวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล เพื่อทำการซ่อมจักรยานเก่าที่ไม่ได้ใช้งานให้กลับมาใช้งานได้และมอบให้โรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ในเขตพื้นที่ภาคใต้สำหรับนักเรียนใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปกลับ โรงเรียนทั้งเป็นการส่งเสริมการศึกษาโดยนักศึกษาได้รับความรู้และทักษะในการซ่อมบำรุงรักษาจักรยานยนต์ ซึ่งสามารถนำถ่ายความรู้ที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดโครงการดังกล่าว เนื่องเป็นการปลูกฝังให้บุคลากรเจ้าหน้าที่และนักเรียนนักศึกษา รวมถึงผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านมีจิตสำนึกและมีคุณธรรมจริยธรรม ด้านบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมเป็นแนวทาง
ครับ เรียนคณบดี รองคณบดี คณาจารย์ ตลอดจนถึงผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านนะครับ กับผมพันตำรวจตรีพูนพงษ์แสงจันทร์สิริสารวัตรป้องกันปราบปรามชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธร จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้เดินทางมาไกลครับ แต่ด้วยความ ปลื้มปิติยินดีนะครับ ร่วมกับโรงเรียนวัดพระเกิดอำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ คณบดีนะครับคณาจารย์ และก็น้องๆทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำกิจกรรมโครงการในครั้งนี้นะครับ ผมได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมส่งมอบจักรยานรีไซเคิลปีนี้เป็นปีที่ 5 นะครับ เข้าไปมาหมดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดโคราชนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ นครศรีธรรมราช และก็ที่จะมาถึงนี้ก็คือพัทลุงและก็สงขลานะครับ ครั้งแรกที่ได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรม ที่โคราชนะครับ ก็รู้สึก ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะผมก็จบมาจากโรงเรียน ถิ่นทุรกันดารเช่นเดียวกัน จักรยานรีไซเคิลนะครับ ถ้าทิ้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์ แต่เมื่อทาง คณบดีและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้นำจักรยานที่ดูไร้ค่านำมารีไซเคิล นะครับ เพื่อส่งมอบให้กับน้องๆในถิ่นทุรกันดารนะครับ จักรยานหนึ่งคันมีความหมายมีความสุข กับน้องๆมากครับ ผมได้สัมผัสบรรยากาศตอนที่น้องๆได้รับ จักรยานเพื่อนำไปใช้นะครับ อาจจะมองว่าเป็นจักรยานที่ใช้แล้วก็จริงสำหรับบางคนแต่สำหรับน้องๆในถิ่นทุรกันดารคือสิ่งที่มีค่าที่สุด ในชีวิตของเขานะครับ เพราะว่าบางคนต้องเดินทางเป็น กิโล นะครับ เพื่อที่จะไปเรียนหนังสือเมื่อน้องๆได้จักรยานตัวนี้ ก็สามารถทำให้น้องๆนะครับ มีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ขอขอบคุณโครงการดีๆนะครับ ผมในนามตัวแทนของ โรงเรียนวัดทำนบตางหนอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาและก็โรงเรียน วัดพระเกิดอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ขอกราบขอบพระคุณสำหรับโครงการดีๆขอบคุณ คณบดีรองคณบดี คณาจารย์และก็ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโอกาสนี้ครับผม
ค่ะขอขอบคุณพันตำรวจตรีพูนพงศ์นะคะ
เรียนท่านคณบดีนะครับท่านอาจารย์ธนพัฒน์ นะครับ อาจารย์แบงค์รองทางฝ่าย วิศวะเพื่อสังคมนะครับหัวหน้าภาคนะครับผู้บังคับบัญชาผมนะครับ <laughs> นะครับ ก็ อยากขอบคุณนะครับ อย่างแรกก็คือทางผู้ฝ่ายบริหาร ที่สนับสนุนโครงการ แล้วก็ให้เอื้อเฟื้อให้ทางโครงการนี้ทำได้สำเร็จ ตลอดลุล่วงมาในเวลา 5-6 ปีนี้ที่ผ่านมานะครับคราวนี้ผมก็คิดว่าเราผมก็อยากขอบคุณน้องๆในวิทยาลัยการอาชีพท่านรองนะครับเพราะผมมองเห็นแล้วว่าจะเกิดปัญหาเรื่องนี้ตามมา แต่ยังไงภาวะรีไซเคิลที่เราจะรีไซเคิลจะเป็นจักรยานก็ได้หรือจะเป็นอะไรใหม่ๆ ทางผมก็คิดว่าทางคณะ <coughs> ต้องเปลี่ยนตามภาวะการนะครับ อาจจะเป็นต่อไปอาจจะเป็น EV ไฟฟ้าหรือ อะไรสักอย่างที่ผมก็ยังมองภาพไม่เห็นเท่าไหร่แต่รู้เลยว่า วันหนึ่งจะเกิดปัญหาภายในนี้เพราะว่าจักรยานจะหาได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับก็อยากฝากท่านผู้บริหารไว้ทั้งหมดนะครับว่า เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเตรียมรับ เทคโนโลยีใหม่ๆแล้วเราต้องเอามารีไซเคิลให้น้องๆที่ทางถิ่นทุรกันดารได้ใช้ต่อไปหรือว่าทำให้โครงการนี้มันยั่งยืนเพราะเราเป็น เสมือนผู้ให้อยู่แล้วนะครับมหิดลแล้วก็ถือสิทธิ์ว่า สิ่งที่เราทำและเพื่อประชาชนหรือเพื่อ อะไรนะครับ เพื่อคนที่ต้องการโอกาส นะครับเพราะนั้นมหิดลก็จะเป็นก็คิดว่า สายเลือดของมหิดลก็น่าจะสืบสานต่อไปแต่เราต้องปรับเปลี่ยนตามภาวะการครับก็ขอขอบคุณท่านผู้บริหารท่านวิทยาการอาชีพน้องๆแล้วก็พี่ๆนะครับรวมทั้งทีม ESR แล้วก็บุคลากรของคณะที่ สนับสนุนแล้วก็ support เรามาตลอดขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบคุณท่าน
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เรียนท่าน รองคณบดีนะครับ ท่านอาจารย์กฤษดานะครับ ท่านหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า ท่านอาจารย์สุพันธ์นะครับ ท่านอดีตคณบดีนะครับ ท่านอาจารย์วรวิทย์นะครับ แล้วก็ คณาจารย์นะครับ บุคลากรคณะวิศวกรรมศาสตร์ทุกท่านนะครับ ท่านผอ.ท่านรองผอ.จากนะครับ เพื่อโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในเขตภาคใต้นะครับ ซึ่งวันนี้เองก็มีตัวแทนนะครับ ท่านสารวัตรนะครับจากโรงเรียนในจังหวัดภาคใต้เนี่ยมารับจักรยาน เมื่อสักครู่ได้รับทราบจากรายงานของท่านรองกิจกรรมดีๆอย่างนี้อย่างที่ท่านอาจารย์วรวิทย์บอกว่าจริงๆแล้วความยั่งยืน sustainability ที่เรา มีเนี่ยคือจิตใจที่เราอยากจะเป็นผู้ให้นะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เองเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของ แต่เมื่อสักครู่ท่านสารวัตรบอกว่าเมื่อน้องๆได้จักรยานไปรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเนี่ยผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้เปิดโอกาสอย่างน้อยก็เป็นโอกาสทางการศึกษาเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถใช้จักรยานนี้เป็นพาหนะในการที่จะนำพาตัวเองไปโรงเรียนได้นะ เรามี เขาเรียกว่ามีต้นทุนที่ต่างกัน แต่เราสามารถที่จะแบ่งปันกันได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีมากเกินพอหรือเรามีเพียงพอแล้ว เราก็ควรที่จะต้องหยิบยื่นให้กับคนอื่น เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม เพื่อให้เป็นสังคมที่สมบูรณ์ต่อไปได้นะครับ วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราก็ได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีก จริงๆการส่งมอบจักรยานเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ปีละหนึ่งครั้งผมคิดว่าปีหนึ่งปีเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเรามีโอกาสแล้วเราก็มีจักรยานที่ได้รับการบริจาคจากบ อาจารย์นักศึกษานะครับ แล้วก็ มีความรู้นะครับจากพี่ๆ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็จากนักศึกษาที่คณะเราด้วยนะครับ ที่ได้เข้ามาช่วยกันเพื่อที่จะรีไซเคิลจักรยานและสามารถให้นำกลับไปใช้ได้ แล้วก็จริงๆมันเหมือนเป็นจักรยานรีไซเคิลแต่ว่าพอไปอยู่กับน้องๆเนี่ยมันเหมือนโอกาสที่เหมือนเป็นจักรยานที่มันมีคุณค่ามากนะครับ อันนี้ผมรู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อย่างที่ท่านอาจารย์วรยุทธ์ได้เรียนแจ้งก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามต่อยอดหาใช้องค์ความรู้ที่เรามีทางด้านวิศวกรรมเนี่ยเพื่อที่จะ สืบสานต่อในเรื่องของการมอบโอกาสดีๆให้กับผู้ที่ยัง มาพร้อมๆกันกับพวกเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นการส่งมอบภาพไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะ ค่ะในช็อตถัด
พร้อมยังคะ
แป๊บนึง
ขอกำปั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูนับ1 2 3นะคะ1 2 3ค่ะ
เกลือ
อันนี้ทาง